Sense, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude.
สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับช่อง AlgobalenO เหมือนเดิมนะวันนี้ผมหยิบอัลเลนตัวเดิมนะมาเจอกับทางด้านของแพนด้านะ โอเคตอนนี้ไม่แข็ง2ตัวนะครับคืออิลูเมียกับทอนนะ ตอนนี้ mage 2น่าจะต้องมีกันเวทสักชิ้นหนึ่งนะ ในเรื่องการ trade ต้นเกมเนี่ยยังไงอัลเลนก็ชนะแพนด้านะถ้าเกิดเราหาจังหวะดีๆล็อกให้โดนเนี่ยเราสามารถฆ่าแพนด้าได้เลยนะแล้วตอนนี้เรามี execute ด้วย อย่างนี้เราจะปิดได้ชัวร์นะถ้าเกิดเราล็อกโดนโอเคหาจังหวะดีๆนะ เราพยายามเช็คของนะว่าเขามีอะไรบ้างแล้วเขาหมด skill หรือยัง อย่างตานี้เนี่ยแพนด้าเอามาเป็น flicker นะแพน skill หนึ่งของแพนด้าเนี่ยพุ่งได้แค่2รอบนะถ้าเกิดเราเห็นเขาใช้ skill หมดแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรีบล็อกนะเราตีปกติได้เลยมาถึงก็ใส่อย่างเดียวนะโอเคล็อกไม่โดนไปหนึ่งดอกสวยเลยเพื่อนเรามาเติมนะ โอเคเราล็อกให้เพื่อนนะเรียบร้อยเพื่อนเราเปิดแล้ว เสียดายนะถ้าเกิดเมื่อกี้เพื่อนเรารอก่อนอยู่ในพุ่มแล้วรอล็อกให้โดนเนี่ยอย่างนี้เขาเจ็บมากนะ อาจจะมีเสีย flick นะ แต่เป็นช่วงต้นเกมเนี่ยโอเค รอเคลียร์ wave ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปเติมเพื่อนนะ รอเขาเดินมาอย่างงี้ล็อกโดนเรียบร้อยโดนนะ ตีไปก่อนนะโอเคอุ้ยโดนยกไปก่อนไม่งั้นแพนด้าเจ็บนะเมื่อกี้ เราไม่ต้องรีบเคลียร์ creep ก็ได้นะ รอเลือด creep เป็นสีขาวแล้วค่อยไปตีนะเรียบร้อย เท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยไอเลือดสีขาวของ creep เนี่ยน่าจะเป็น ถ้าเราตีตอนนั้นเราจะมีโอกาส last creep สูงนะ โอเคเราเคลียร์เสร็จแล้วนะ จะไปเติมเพื่อนหรือรอเคลียร์ wave อีก wave ก็ได้นะแล้วค่อยไปเติม โอ้เขาเจ็บอยู่นะครึ่งหลอด ผมมี AQ นะถ้าเกิดผมล็อกโดนนี่เรียบร้อยนะตาย รอเขาโผล่นะ ถ้าไม่โผล่ผมจะรีบเคลียร์แล้วก็ขึ้นไปเติมเพื่อนข้างบนนะ ข้างบนน่าจะมีประเด็นนะเคลียร์เลยแล้วกันเขาน่าจะไปรีเลือดแล้วแหละ โอเค โอ้ฟันไม่โดนหนึ่งตัวเรียบร้อยไปรีบไปเติมนะ ถ้าเมื่อกี้เราลัดคลิปนี้ตอนนี้เรานั่งสี่นะ รอนะเผื่อเขามา เนี่ยเขามาเคลียร์นะ เคลียร์รอดักเขาไว้นะ โอเคนี่ไงเขาเคลียร์ช้ากว่าโอเค อย่างนี้เจ็บเรียบร้อยฟิกไหมยกโดนเรียบร้อยมี ulti นะโอเคมีคิว โอเค ฟ้าเกิดพอดีนะ เวทได้นะรอซ้อนให้เพื่อนนะเราต้องค่อยๆเล่นนะหาจังหวะดีเราไม่มี ulti นะโออิลูเมีย เข้ามาเรียบร้อยโอเครอ ulti เขาหมดนะยกเรียบร้อยโดน โอเคอุ้ยล็อกไม่ถึงอุ้ยสวยเพื่อนตันโอเคล็อกอีกทีนึงเรียบร้อยอย่างนี้ตายนะ เรียบร้อยไอหินมาออกก่อน ได้นะ หาจังหวะดีนะเราเขาเข้ามา มาดิแพนด้าได้นะ มาดิ เอาเจ็บนะอย่างนี้เรียบร้อยทับอีกทีนึงแพนด้าตายอีกวะเนี่ยอู้ไม่ตายออกก่อนนะ ถอยมาก่อนรอ ulti เรามานะค่อยเข้าไปเล่นเคเมทเรามาเติมนะ มาดิได้นะเคซิลน่าจะยังไม่มี ulti สวยไม่ได้เดินมาดิ ตายเคอุ้ยผลักไกลจังอะมีผลักหรือรถชนเนี่ย เคออกก่อน เราหมด skill นะรอรับเพื่อนได้อยู่นะ เคออกยาวแล้วกันเคโลมรับให้อยู่ สวยครับ เคลียร์เล่นก่อนนะแล้วค่อยไปรีเลือด ถ้าเราไม่รีเราก็ตีนกก่อนนะ เหมือนจะรีไม่ได้นะคีปมาอีก wave พอดี โอเคโอ้แพนด้าแพนด้าใจเย็น ulti นะ รอเคลียร์ creep นะ เคลียร์ creep เลย mage เรารอดักให้อยู่นะ ถ้าเรากลัวเขาดักเนี่ยเราก็กด ulti ย้ำๆมาเลยนะแต่เราไม่ต้องกลัวก็ได้นะเขาใช้ ulti ไปแล้ว เคลียร์ตอนนี้ตีนกไปก่อนนะเขายังไม่โผล่นะ mage เรารอดักขวาอยู่มีคนซ้อนทันนะ ไปไหนนะแพนด้าเคนี่เขาตี creep เล็กอยู่นะ มาดีได้นะ เอามาดีมาดีได้นะ ขอขโมย creep แล้วกันไปละเอา creep ก่อนนะ โอเคค่อยไปเคลียร์โอ้อิลูเมีย ขอเคลียร์ creep เลนก่อนแล้วกัน mage เราไปเรื่อยๆนะแล้วกด ulti ย้ำๆมาเลยนะตอนนี้ ถ้าเกิดเข้ามาเราก็ใส่ เอามาดิ มาดิได้นะอย่างงี้ ล็อกโดนเรียบร้อยมาดิ ค่อยๆล็อกโอเคตาย5 kill สวยตอนนี้เกิดจัดเลย โอเคไปรีเลือดก่อนแล้วกัน โอเคเรารีเสร็จแล้วก็รีบกลับเข้ามาเล่นให้ไวนะแล้วเดี๋ยวเราก็รีบเคลียร์แล้วก็รีบไปเติมเพื่อนนะ โอเคฮะ โอเคเนี่ยสังเกตนะถ้าเกิดเราตีตอนที่มันเป็นเลือดสีขาวๆของ creep อะมันจะมีโอกาสที่แบบเราได้ last creep สูงกว่าเดิมนะ โอ้แพนด้ามาดิตีนกรอนะ เขาไปเราไปโอเคมาดิโอ้โห อะไรเนี่ยมรสุมชีวิตเหรอ มาดิล็อกโดนอู้ช้าไป เคลียร์ creep ก่อนนะ เขาหมด skill นะแต่ซิลน่าจะยังมี ulti นะแพนด้าโดดละ โอ้โหอีโล เอาเพื่อนเราไปอย่างนี้ต้องตาม นี่ไงโอเครอซิล ulti โอเคซิล ulti นะรอยกเอาไปไหนอะ โอเค ซิลไม่มี ulti นะ มาดิ โอเคตาตาบินไปแล้วอย่างนี้อีลูน่าจะตายเอามีแข็งโอเค เรียบร้อยอย่างนี้โดนล้อม ผมจะมี ulti นะอย่างนี้ได้โหเจ็บจัดเลยอีลู เรียบร้อยอย่างนี้น่าจะตายชัวร์นะ โอเค ulti มาแล้ว เดี๋ยวเราดัน creep เข้านะเพื่อนจะได้ออกได้นะ โอเคไป โอเคเรียบร้อยตายนะโอเคเพื่อนไม่โดนป้อมตีได้สวยอยู่ อย่างนี้ได้ป้อมชัวร์ๆนะ เราไปเรื่อยๆก็ได้นะตอนนี้ ขอฟาร์มก่อนละกัน โอเคเราฟาร์มกันนะแล้วค่อยกลับบ้าน โอเครับ wave ก่อน wave เราจะมาไม่ต้องรีก็ได้นะเรามี recovery พัดอยู่ โอเคตัวอะไรแวบๆอะโอเคแพนด้าอยู่กลางนะ เอาเรียบร้อยอย่างนี้แพนด้าตายอ่ะซิลไม่มี ulti นะมาดิ เอาเรียบร้อยมี ulti แต่ก็ไม่ใช้ อาเลนไม่ ulti เคลียร์ creep ก่อนนะ เคครับ เค wave หนึ่ง เคแล้วค่อยไปเติมเพื่อนนะตอนนี้ทีมเขาตายสอง แค่นี้เราจะดันกลางอุ้ยบน ทีมเราน่าจะได้กลางนะ โอเคฮะ อุ้ยดันขวาได้เนี่ยทีมเขาตายสองกลางสองโอเคบนหนึ่งดันขวาแล้วกัน ดันเสร็จต้องรีบถอยออกมานะชิดริมเลยครับ โอเคแตกแตกแตกโอเคชิดริม มาดิได้นะได้นะ มาดิออกก่อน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 โอ้ไปแล้วจูบ ออกกันนะ โอ้ทอน โอ้ตายเลยปะเนี่ยยาโอเครอดอยู่ โอ้ carry เดียวโดน ตอนนี้ทีมเขาโผล่บนนะแล้วก็ตรงกลาง3ตัวตอนนี้เราทำ creep ขวากันก็ได้นะ ตัวเล็กตัวนั้นผมตัดหมดอะ ตังนะ โอ้ทอน จะใส่อย่างเดียวเลยตอนนี้ซีเนียลมี warp นะเราห้าวได้นะ ตอนนี้เรามาแท็กกลางนะแล้วก็ค่อยลงไปทำ creep ล่างนะ เมื่อกี้เหมือนมีตัวอะไรแบบแถวตรง buff ฟ้านะ เรา combo กับซีเนียลได้นะถ้าเกิดซีเนียล warp เรา warp ไปด้วยได้นะ โอเค น่าจะมีทอนโอเคโผล่กลางนะ แพนด้าตัวเดียวโอ้ถอยก่อนเดี๋ยวเพื่อนเข้ามาซ้อนนะ โอเคดัน wave ก่อนอุ้ย map มืดออกก่อนแล้วกันโอเคได้ถอยแล้วเราเรียกร้องความสนใจมานะเพื่อเราเอาของอยู่โอเค ตีนกไว้ก่อนนะ map มืดอยู่อย่าเพิ่งโผล่มาลึกมากเดี๋ยวจะโดนปิดเอา ทอนตัวเดียวปะเนี่ยลมเขาอยู่บนนะโอเคแพนด้าอยู่กลางเมย์เขาอยู่กลาง แสดงว่าทอนตัวเดียวนะเมื่อกี้ โอเคอ๋อมาดิซิลมีทอยนะมีทอยนะอุ้ยล็อกช้าไป โอ้ออกไปนะ หนีไปได้ เฮ้ยทอนจะใส่อย่างเดียวเลยอ่ะได้นะเคล็อกโอ้โหคมคมไม่โดน โอเคถอยเอากันแล้วกัน แต่เรายังมี ulti นะ เมื่อกี้ถ้าเกิดเราล็อกโดนนี่เรียบร้อยทอนตายไปแล้วนะ โอเคเอากลางมาก่อนนะแล้วค่อยไปเติมเพื่อน เราทำ combo กับซีเนียลได้นะถ้าซีเนียล warp เราก็ warp ไปด้วยนะ เกาะเขาไปเลย เอากลางมาแล้วนะ ขี่มา3ทางเลย กลางเข้านะ carry ยิงป้อมอยู่ เสียได้ป้อมกลางนะ อุ้ยค้ำสวย ขอแค่ถึงทอนโอ้โห flicker ไปนะ โอเครับเพื่อนออกมาก่อนนะ ทำขวากัน มาดิทีเราซ้อนนะเราทำขวาเสร็จเดี๋ยวเราไปทำบนได้นะเพราะตอนนี้ยังไม่มีคนทำบนมา ซีเนียก็มี ulti เราห้าวได้เลยนะ แต่จะโดดเข้าไป 1-5 ก็ยังไงอยู่ ใจเย็นนะ เราโซนให้เพื่อนกันนะตอนนี้เพื่อนเรามังกร แม่งรีบอุ้ยบน ได้มังกรละขึ้นไปกันบนกันนะ บนไม่ได้ทำมานะเมื่อกี้ ไปแล้วขึ้นไปทำบนก่อนนะ น่าจะมีซิลตัวเดียวนะ โอเคซิลไปนู่นละ เอาเรียบร้อยเพื่อนเราจะมีไฟนะ เขาออกกลาง5ตัวเลย โอเคเรามาปิดเราต้องใจเย็นนะหาจังหวะดีๆแล้วก็ค่อยเข้าไป แต่ตอนนี้เมดกับ น่าจะเป็นป่าแล้วนะไปรีอยู่ งั้นอย่างนี้ต้องถอยก่อนนะทำคีบก่อน โหคีบบนกับล่างเราสูงหมดแล้วนะ โอเคได้แดง อ้าวทำไมทำงั้นน่ะ โอเคโอ้เยอะเยอะเยอะออกก่อนนะ เราต้องไปทำคีบก่อนนะตอนนี้ทีมเราอยู่บนเยอะนะเดี๋ยวเขาน่าจะไปทำบนตอนนี้เราไปทำล่างก่อนแล้วค่อยมารวมกับเพื่อนนะ เพื่อนเราจะมีประเด็นรอซ้อนก่อนนะเผื่อมีประเด็น โอเคแพนด้าโผล่ล่างนะ เคตันโดนเรียบร้อยนิดเดียวถ้าโดนนะตายชัวร์ ทีมเรามาปิดเยอะเลย โอเคตอนนี้ไปออกเพื่อนหน่อย อันนี้ผมเปิดไปบอกเพื่อนนะว่าทำคอมโบกัน โอเครอเลย เนี่ยเราจะแยกเล่นกัน2คนนะบนไม่ได้ทำมา เหมือนทีมเขาจะไปเอาของนะ ผู้แพนด้าตัวเดียวนะเนี่ย ทีมเขาอยู่แอลซ้ายเยอะมากเลย โอเคเขาเอาของอยู่นะ นี่แหละจังหวะนี้แหละที่เราซ้อมกันไว้ เดี๋ยวเพื่อนเรามีประเด็นใช่ไหมแล้วเราก็จะเกาะซีเนียลไปเลยนะเป็น combo เรียบร้อยไป โอ้ทำงี้ผิดหวังกับคนมีฝันเลยนะเรียบร้อย วัยรุ่นเลือดร้อนไปแล้วกัน ไป เห็นแล้วขนาดนี้แหละมันคนสวยไปเลยไปเลย ซีโตะคุงโอ flicker เรียบร้อยอย่างนี้ตายฟรีเรียบร้อยมั่วกง เรียบร้อยถ้าเมื่อกี้เป็นสมัยผมหนุ่มๆนะผมเก็บ4ไปแล้ว โอเคตอนนี้กลายเป็นเกมรับแล้ว โอเคอู้ทีมเราเปิดมาดิ รอล็อกให้โดนมาดิล็อกโดนโอเคซิลตายไปกัน อู้ตายไม่โดน เอาโดนเรียบร้อยทอน โหนึกว่าจะไม่โดน เอา คอมโบอะไรเนี่ย โอ้โห คอมโบนี้ไม่รุ่งทำคลิปก่อนนะ โอเค carry ทำบนแล้วนะ แต่เมื่อกี้เหมือนเห็นแพนด้าอันนี้ไงแพนด้า warp กลับไปนู่นแล้วนะ เดี๋ยวเช็คกัน โอเคไม่น่ามีใครละ นี่ไงเขาโผล่หมดแล้วนะ ตาย2ซิลกับทอนกลาง3เอามังกรก่อนได้นะแต่ไม่น่าทัน มีเวลา10วิในการตีนะ เอา carry เราเรียบร้อยโดนแพนด้าเรียบร้อย ใจเย็นนะตอนนี้ ทำ creep ก่อนดีกว่า เล่นตอนนี้น่าจะไม่ไหว ทีมเราไม่มี carry ด้วย เอา โอเคทีมเราเล่นแล้วนะ ทำ creep กัน มาดิทำบนก่อนนะ เดี๋ยวทีมเขาน่าจะมาโอเคดึง creep มา มา2แพนด้าโดดแล้วโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ มาดิล็อกโดนฟันโดน2ตัวหูไอคิวเรียบร้อย เจ็บ2สวยจัดเลย เขาตาย2นี้น่าจะได้คลองนะ โอเคทำ creep กัน ไปเรื่อยๆก่อนนะ โอเคแล้วเปิดคลองกันนะ ไปเลย อย่างนี้น่าจะได้ของชัวร์นะเขาตาย2แล้วก็เขามีอีก3ตัวกำลังจะมานะ ไม่ทันหรอกโอเค มาดิทำ creep ก่อนนะ แล้วเราทำบนก็ได้นะไม่ก็ไปทำล่าง หาตั้งกัน ชิ้นสุดท้ายน่าจะออกเป็นเกิดนะ ทำบนกันนะ โอเคไปทำบน แล้วก็เดี๋ยวให้ป่าไปทำล่างนะโอเค แพนด้าอยู่ล่างนะทีมเขาบน4โหจังหวะนี้แหละคอมโบไปเลยโอ้โหเรียบร้อยคนมีฝัน อย่างนี้ได้อยู่นะโอเคเอาลัมเบอร์ก่อน มาดิล็อกโดน ฟันโดนนะ โอเคมีล็อกอีกทีนึงตายอยู่ สวย โอเคเขาตาย3นี้น่าจบได้นะ นี่มาเกมไปหนึ่งที มาหลบ เรียบร้อยสวยอยู่ เจนเจนเจนคีบหมด เอากันนะเอาซาต้าเรียบร้อยตายซิลตีนะ โอเคได้แพนด้า สวย มาดิซิลตัวเดียว มีอันตีนะ อึ๊บนิดเดียว อู้พุ่งออกอีกเรียบร้อยเอาไม่ได้นะ มาดิหู เลือดโคตรเยอะ คองเรายังไม่มาเลยตอนนี้ไม่มีใครทำคีย์มาเลย โอเค รอซ้อนเพื่อนนะ นี่ไงเพื่อนได น่าจะได้เรียบร้อยออกเลย โห ไม่ไหวนะ ทีมเขาเริ่มเกิดแล้วนะ เนี่ยเกิดมา3ตัวละ4ตัวละ งี้ต้องรอเล่นพร้อมเพื่อนนะ โอเคเพื่อนเราเริ่มเกิดแล้วนะ โอเคฟ้าขึ้นสวยเอาฟ้าก่อนนะ ออกกันออกกันกลางสองนะโอ้ carry โดน ออกกันนะ ไม่งั้นเราจะแถมด้วย โอ้โหไปแล้วหนึ่ง เข้าไปอีกหนึ่งโอเครับก่อน โอ้รอดไหมเนี่ย มาดีซิล โอ้ยังมีอีกเหรอโอ้ออกก่อนออกก่อนออกก่อนไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วงี้แพ้เนี่ย จากไฟเมื่อกี้มีผู้รอดชีวิตอยู่3คนโหเซตเคียวก่อนแล้วกัน น่าจะกันได้อยู่อันนึงทำคลิปอ่ะนะ โอเค ค่อยกลับนะ เพื่อนเรากันได้ไหมเนี่ย โอเคเดี๋ยวป้อมสองแตกแล้วน่าจะเป็นลัคกี้มันน่าจะสโลว์นะ โอเคอย่างนี้น่าจะดันได้อยู่นะ โอเคทอนเสียเกินอยู่นะ เฮ้ยเวฟเรามาเนี่ยจบได้นะเผลอๆ ไปเลยแล้วกันลองดูเชื่อใจเพื่อนนะ โอเคเอาคลิปเข้าอย่างนี้เอาไปแล้วกัน โอเคได้บาแลกอยู่จบได้ปะเนี่ย ถ้าไม่มีตัวมาจบได้นะโอ้แพนด้ามาออกก่อน เอาอันตีนะแบบนี้เรารอตัดคลิปกลางอีกรอบได้นะเขาน่าจะจบไม่ได้ โอเคเวฟล่างมาอีกเวฟนะ มาดิแพนด้าได้นะ โอเคคิดว่าเราวับมาดิอย่างนี้ตายชัวร์ ล็อกโดนเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนี้ทีมเขาจบไม่ได้ด้วยคลิปเรามานะเรียบร้อยไปเลยแล้วกัน เรียบร้อยมาดิ ตรงนั้น3ตรงนั้น2ตัวแล้วก็เพื่อนเราไล่ให้อยู่นะเรียบร้อยอย่างนี้จบได้ ไปดิคลิปเข้าด้วยไปเร็ว คลิปมาไปเร็วนี้โอเคจบเรียบร้อยจบเกม เรียบร้อยชนะนะอย่างนี้ เรียบร้อยชนะ สวยครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดหรือข้อแนะนำอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับสำหรับวันนี้ไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ
Breaking out, can't make a stop, can't turn back now. We know that there's no room for doubt. No, we can't turn back now. I see danger in your eyes. They know we'll.